มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลพร้อมกับหลากหลายหน่วยงานทีเดียวค่ะ ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือพนักงานที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลำพูน จังหวัดลำพูน เนื่องจากที่ผ่านมาต้องกักตัว เพราะฉะนั้นขาดรายได้และขาดอาหารการกินในการดำรงชีวิตนะคะ ตอนนี้พี่จุ๋มนพขวัญพร้อมกับหลายหน่วยงานนำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้ส่งถึงมือพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดวิกฤตในเรื่องของการดำรงชีวิต ที่ทำงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมลำพูน ซึ่งก็มีพี่น้องจากจังหวัดเชียงราย น่าน และอีกหลายจังหวัด ถูกคำสั่งให้กักตัว ซึ่งปกติเขาก็มีรายได้ที่แทบไม่พอใช้ เดือนชนเดือน และถูกสั่งให้กักตัว ก็ทำให้ลำบากต่อการดำรงชีพจะออกไปไหนก็ลำบาก เกิดปัญหาขึ้นมากมาย ลำบากแม้กระทั่งการซื้ออาหาร เพื่อนก็ไม่กล้าซื้อมาให้ เพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ไม่มีใครกล้า แม้กระทั่งรถส่งน้ำดื่ม ก็ไม่กล้าเข้ามาส่ง
ไปไหนก็กลัวเขาว่าให้กลัวโดนปรับกลัวมีปัญหาเยอะแยะ ก็ฝากเพื่อนซื้อกับข้าวอะไรบ้างบางคนก็ เพื่อนก็ไม่กล้ามาหา เพราะพวกที่รู้จักก็ แค่กักตัวเขาไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียงแต่แค่ถูกคำสั่งให้กักตัวในฐานะที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ก็เลย ไม่มีใครกล้ามาหาแม้แต่รถส่งน้ำก็ยังไม่กล้าไปส่ง
วันนี้ทางผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเซนต์แฮเวียเบราดที่มีเมตตาอนุเคราะห์จัดถุงห่วงใยให้กับชมรมสื่อมวลชนภาคเหนือ เป็นตัวแทนมอบ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดวิกฤตในเรื่องของการดำรงชีวิตที่ทำงาน หนึ่งในนั้นก็มีนิคมอุตสาหกรรมลำพูน ซึ่งก็มีพี่น้องจากจังหวัดเชียงราย น่าน และอีกหลายจังหวัดถูกคำสั่งให้กักตัว ซึ่งปกติเขามีรายได้ที่แทบไม่พอใช้เดือนชนเดือน
ในนามของน้องอลิสาจนินนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งนะคะที่โรงเรียนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องชาวลำปางนะครับที่กำลังกักตัวอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนเราเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถุงปันสุขที่เราได้เตรียมมาในวันนี้นะครับจะช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวลำปางที่อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนและเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะส่งแรงใจจากถุงปันสุขนี้ให้กับทุกๆท่านที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนครับ
ขอบคุณชมรมสื่อมวลชนภาคเหนือที่เป็นสื่อกลางแห่งความสุขให้กับประชาชน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ